สวัสดีครับ สวัสดีแม่ทุกท่านเลย วันนี้นะโมออกไป ออกกำลังกายกับผู้พี่อาร์มค่ะนี่
โอ้พวกน้ำมันต์อ่ะพวกพวกพวกมันมา พวกน้ำมันต์เนี่ยวันนี้ลงของลงของแล้วลงของแล้ว
เอาลงให้นะโมนะโมนะ
เป่าคาถาแล้ววันนี้เป่าคาถาแล้ว
หวาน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 
เอ้ กระดาษหัวสามสั้นยังมีคนเห็นอยู่เนาะ
ได้วิชาเว้ย
ไอ้เอามาเอาปองหัวนะโมแน่นี่ โม หูจะพอเลยอาจารย์นี่
อุ๊ยอุ๊ย มาเด้อมาเด้
มามามานะโม
อไปเที่ยวเด้อครับ
หาอาจารย์เล็กเร็วเร็วเร็วลงหัวเพิ่นเนี่ย
หนี
ยังวันเจ้า
ผู้ใดบ่ย่างกันเท
วันนั้นอยู่ไปเลย
นะโมบ่อยากย่าง พี่อามย่างก่อนเลยค่ะ
มันก็สีแดงน้ำกันด้วย
ไปแล้วไปแล้ววันนี้ครอบครัวพาไปอาบน้ำ <laughs> เขาจับเนี่ยกับบ่ได้เด้
ไปไปไป
มีการสะบัดขนอีก
พาพ่อไปอาบน้ำเลย พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยง ตาข่อยบวมมาเท่าเลยวะ
หือเมียตี้กับว่าเนี่ยทำไง
หือเป็น <laughs> ตีคอยผดตัว
มันหุ้นตามันขั้นมันก็บายแล้วมันลูกมันก็หยาบหยาบ
พาพี่อาร์มไปเที่ยวนะคะ วันนี้
บาที่เจ้าเอง
บ้าที่เจ้า ยังไม่ยังหน่อยได้ไม่ยัง ได้ไม่ยังเอาแป้งไปทาพญาครุฑ ไปทาให้พญาครุฑเนี่ยเว้ย
อยู่รอบ้านด่วนเด้ มี ใบกระท่อมขาย
อาบน้ำไปอาบน้ำโอ้เขาใหญ่เดียวเหรอจัง ย่างไปไม่เสียงก็โอ้ หมอออกมาแล้วตัวนี้ มาเด้อมาเด้อไปเที่ยวเด้
โอ
อ
้ ไปนะมุน
เลิกงามยามดีครับ
สาวนามน
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปอาบน้ำ
ไอ้หมอสูตรละไป
เออ
แกก็พอ
เจมาได้ละตัวนี้
ไอ้หมอสูตรละไป
โอ้ย ตั้งตั้งให้ลูกน้องทำงานตัว
มื่อนี้บ่ได้มา
แต่งผ้าขวัญเด้อแต่งผ้าขวัญ
หัวหน้าเนาะ
ผู้รับเหมาบ่คือเลยยังมา
แต่ลมลมตรงเลยหามา
บ่มีเบี้ยเนาะ <laughs> โอ้
โตโตเพิ่นออกกันละโตเพิ่นออกกันละ
อันซ้ำ เฮาบ่ได้ได้ว่าหั่น
บ่อยโตออกนี่ละ
เร็วเร็วเร็วรถมาแล้วคุณงาน
ไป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 รถรถไปทางไหนไปทางไหน ไปซอยฝุ่นให้ไปซอย
แม่มาคือกันบ่
ไปแล้วไปแล้ว
ลุกกับบ่แม่แค่คุณ
<laughs> มามารอรอพี่อามมาซั่น อะไรรอพี่อามครับ บ่อยากย่างออกก่อนเลยค่ะนี่ เฮ็ดอีหยังอีกเนาะสร้างนี่
เดี๋ยวเนาะได้แม็กก็เห็นยังอีกแล้ว
ตั้งเหรอ
นี่ขอให้นะโมเนี่ยนะ
คนรอไปไหนคนรอ อะ โอ้ไปหาพ่อ
ครับครับครับป้าก่อน
พ่อบ่เฮียดอกพ่อน่ะ
ครับป้าครับสวัสดีครับ
ฮะญาติพ่อเฮียวะ
มาเด้อมาเด้อพี่แก
ว่าญาติพ่อเฮีย้แท้นี่นำหาพ่อนี่
ว
พ่อบ่เฮียดอก
ไปอาบน้ำเหมือนตัว
นี่แปลว่าประจำวันตัวก็ไปเลยเนาะ
ตังมายางไปพร้อม อุ้ยอุ้ย
โอ้เฮียหมูไปทำความสะอาดยังไงเนี่ยตังปลา
คุณเอ้ยทั้งนานั่นทั้งนาพี่ย่ายนั่นนั่น พกแต่ว่าผมมีทางยางแต่ว่าเอาไว้พญายหมูตัด
อุ้ย
มันว่าจะห้องดูหลาย
เด็กน้อยอย่าห้องอย่าห้องดีใจดีใจเด้บ่ได้ อันนั้นจักเที่ย
มาตายโอ้ยยอมตัวจะมองอะไรเงี้ยไว้ ที่สวนเลย มีป้ายปั๊มคนนึงเนี่ยเราจะเอาตัวนั้นไป มันบอกเรื่องที่แบบนี้ น้ำมันก็เขียวมาตาใช่เลยไม่ใช่สุด
เ
น้ำมัน น้ำมัน เพราะอะไรมันไปง่ายนะ ทำไงที่แบบมัน
มาเร็วมาเร็ววิ่ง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 
เออเออเออพี่อามย่างก่อนเร็ว เป็นอย่างไร อ่าเพิ่นจบละ <laughs> ก็ได้ย่างก่อนเพิ่นเพิ่น เอามองพี่อามเดินเดินแบบไหนพี่อามย่างแบบไหน พี่อามย่างเฮงงานย่างแบบไหนเอาเอาบ่ยอม <laughs> เรื่องหยังสิยอมมาสั่นเพื่อสิมาย่างก่อนผม เลี้ยวเด้อเลี้ยวเด้อครับ เลี้ยวเลี้ยวไปอาบน้ำก่อน เครียดแล้วเครียดแล้ว ตีหางตุบตุบ เครียดแล้ว เอาเอา อุ้ย บ่จิบ่อยากลงโพนกันนี่ เฮ้ยเฮ้ยเปล่าเล่นเปล่าเล่น ไอ้พี่อามสิมาย่างก่อนหนูจังได้ว่าซั่น หนูยอมพี่นะวันนี้ ไปทางนี้อีเมไปทางนี้ว่าซั่น
เนี่ยครับเก็บผักจะมิ่นคนป่า เก็บผักจะมิ่นอยู่ทางสวนเหมือน
มองมองพี่อามเดินแบบไหน
ของมัน หน่อยสามคนนี่กินได้หลายปานนี้ เก็บผักจะมิ่นเป็นลวก
เดินตามรอยพี่อามนะ <laughs> ต่อตูดพี่อามเลยนี่ บ่ยอมบ่ยอมบ่เวะบ่เวะ ทีแรกนางจะเวะนะคะนี่ ดูดู เดินตามรอยพี่อามเลยค่ะนี่ อึ๊อึไผ่นะโมวะ ห่วงย่าก็ห่วงนะคะ พี่อามเขาจะ มือเขาจับนู่นจับนี่นะโมก็ทำตามเขานะคะ
ยังสอนเราไปหาพระอยู่บ้าน เขาเรา มันมา มันมาแล้ว
บอบอพระท่านเห็น
ไม่มี เขาบ่มีรถว่าผ่านกัน ทรมานไปถึงไปหับมา มากกว่าได้กับจ้างนี่
พุ่นพุ่นพุ่น
ให้เราเนาะเป็นยังเนาะ
เร็วแม่เร็ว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  ห่วงห่วงกินหญ้าอยู่เด้ค่ะแต่ทั้ง ทั้งยันพี่อามไปก่อน พุ่นพุ่น จะไม่ยอมจะไม่ยอมอีกนะคะนี่อะไรกินหญ้าถาก่อน
ตามชื่อตามชื่อ
ตามชิวตามชิว เบิ่งเพิ่นหมอบลงไปอย่างไหนเห็นพี่อามเขาหมอบลง
โอ้
<laughs> ตามชิวล่อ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 
เอาดิเอาดิดิกินยาไปก่อนเหรอ
หลาล่อหลาล่อ ตามชิวเด็กหน่อย เด็กหน่อยมาหลัง กินถาตามชิวค่ะนี่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเลยจ้า
หายากนะไหลอยู่ไม่ใช่เขียว
หืม